ก่อนที่จะมาเรียนนะคะ ก็คือยังจัดการระบบชีวิตค่อนข้างลำบากนะ <laughs> ค่อนข้างยาก ส่วนหลังจากมาเรียนก็จัดการระบบชีวิตในส่วนต่างๆ ในเรื่องต่างๆ ที่มันเคยยุ่งเหยิงอะค่ะ ได้เป็นระบบมากขึ้น หลักๆก็คือจัดการกับตัวเองก่อน <laughs> จัดการกับตัวเองได้ค่อนข้าง มีลำดับมีขั้นตอนแล้วก็เป็นระเบียบ สิ่งที่ชอบมากที่สุดในคอร์สนี้นะคะ ก็จะเป็น ในเรื่องของการจัดการกับตัวเอง อารมณ์ตัวเอง ความคิด ความกลัวในเรื่องต่างๆ ความกังวลในเรื่องต่างๆ ค่อนข้างจัดการได้เยอะเยอะทีเดียวค่ะ ก็แน่นอนเราต้องจัดการกับตัวเราเองให้ได้ก่อนนะคะ ซึ่งมันค่อนข้าง ยอดเยี่ยมค่ะ อาจารย์เอกเป็นครูที่ใจเย็นมากๆ ใจเย็นมากๆ แล้วก็พร้อมที่จะถ่ายทอดความรู้ให้อย่าง เต็มที่นะคะ อาจารย์ให้โอกาสเสมอในการทำซ้ำในการทำ บ่อยๆ หรือในการ บางสิ่งบางอย่างอาจารย์อธิบายซ้ำๆ ก็ใจเย็นมากๆ อาจารย์ใจเย็นมากๆค่ะ อันนี้ตื่นเต้นนิดนึง